สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้มาพร้อมกับดวงความรักรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะ เลทกันไป ห้าหก วันเลยกว่าจะได้มาเปิดแม่หมอเพิ่งว่างต้องขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษ ขอโทษชาวราศีพิจิกด้วยนะที่มาช้า ลงไปแต่ดวงทั่วไปความรักเพิ่งได้ทำ เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักด้วยเนี่ยนะ จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะดูแยกให้อย่างที่บอกนะ ก็คือจะเป็นคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่แบบว่ามีครอบครัวแล้วลงหลักปักฐาน บางคนมีลูกแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ้าย ทำไมไพ่ ขาดตอนละจ๊ะ โอเค มา เรียบร้อย เดี๋ยวขอเริ่มที่คนโสดกันก่อนดีกว่า คนโสดราศีพิจิกนะจ๊ะ อุ๊ย คนโสดเนี่ย อืม มีสองกรณีนะบอกเลย โอ้ ไพ่ ไพ่สะท้อนแสงไฟ <laughs> อ่ะ ยกขึ้นมาให้ดูอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ บอกเลยนะ คนที่โสดอยู่นะ บางคนเนี่ย ขอแยกเป็นกรณีดีกว่า กรณีแรกก็คือ กำลังจะไปเจอใครบางคน นะ ที่น่าสนใจ แต่ว่าคุณจะไปเจอในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เจอปัญหาอะไรมาก่อนแล้วแบบมีคนเนี้ยโผล่เข้ามาช่วย ให้คำแนะนำบ้าง ให้การช่วยเหลือบ้าง คนคนเนี้ยอนาคตก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะดูแลกันไปได้ในอนาคตนะ แต่อย่าเพิ่งใจร้อน ดูกันไปยาวๆก่อน แต่ไพ่บอกว่าช่วงไหนที่คุณรู้สึกแบบจิตตก เศร้าสร้อย เอ่อ หรือบางคนเพิ่งโสด โดนบอกเลิก เลิกกับแฟนมา เพิ่งโสดซิงๆเลย เพิ่งโสดสดๆร้อนๆเลย คนที่เข้ามาช่วยดูแลคุณในช่วงนี้ เข้ามาดามใจหรือเข้ามาดูแล หรือมีปัญหาอะไรช่วงนี้แล้วมีคนเข้ามาช่วย คนคนนี้น่าสนใจที่เข้ามาช่วยคุณเนี่ย ดูไว้ ดูไว้เป็นตัวเลือกยาวๆหน่อย นะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะได้อยู่กันไปยาวๆ แล้วอาจจะกลายมาเป็น แฟนกัน หรือคนรักกันที่จะดูแลกันเป็นคู่กันในอนาคต มีสิทธิ์ค่อนข้างสูงแต่จะเจอในกรณีที่เหมือนกับว่าคุณอยู่ในช่วงที่เจอปัญหารุมเร้าหรือเศร้าโศก นะ เออ แล้วมีคนคนนี้เข้ามาคอยให้กำลังใจ มาคอยดูแล มาคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำ เออ หรือไม่ก็ มาอยู่เป็นเพื่อนในช่วงที่คุณน่ะรู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอยเป็นทุกข์ อะไรแบบเนี้ย หรือบางคนอาจจะไม่ได้อกหักไม่ได้เพิ่งเลิกกับแฟน แต่ว่าก็ เซ็งๆ เศร้าๆ เหงาๆ หงอยๆ อยู่นิดนึง เออ ถ้าหาก แล้วเจอ ถ้าหากเจอปัญหานะ แล้วมีคนเข้ามาช่วยช่วงเนี้ย ให้สังเกตคนนั้นดีว่าอนาคตอาจจะได้อยู่ด้วยกันก็ได้ อาจจะได้เป็นคู่กันก็ได้ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจชัวร์ว่าใช่นะ ให้ดูกันไปยาวๆก่อนนะ ส่วนใหญ่ถ้าหากเกิด ความเป็นคู่หรือเป็นคู่บุญที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา มักจะมาในยามที่เราเดือดร้อน มักจะโผล่ปรากฏตัวมาในตอนที่เราเดือดร้อนอะไรแบบเนี้ย งั้นสังเกตดูดีๆ ถ้าหากช่วงที่คุณเดือดร้อนมากๆในเดือนนี้ ไม่ว่าทางไหนก็ตามแล้วมีคนคนนึงเข้ามาช่วย ให้ ให้ ให้ดูกันไปดีๆ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ขยับขยายพัฒนาความสัมพันธ์ ถึงขั้นอาจจะไม่แน่อนาคตแต่งงานกันได้ หรืออยู่เป็นคู่กันได้ก็ได้นะ อ่ะ ค่อยๆดูกันไปนะจ๊ะ นี่สำหรับคนที่โสดนะ แต่ว่าคนโสดบอกเลยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เหมือนกับ มีความเศร้าๆเหงาๆค่อนข้างสูงพอสมควร หรือบางคนอาจจะแค่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนมาด้วยซ้ำไปเลยเพิ่งโสดอะไรอย่างนี้นะ เออ แต่ไพ่บอกว่าไม่ต้องห่วง ต่อไปความรักยังไงก็น่าจะสดใสขึ้นมา หรือคนที่เข้ามาในช่วงที่คุณเพิ่งเพิ่งอกหักเนี่ย คนเนี้ยที่เข้ามาช่วยคุณเนี่ยน่าสนใจนะ อนาคตไม่แน่ คู่แท้อาจจะมาหลังจากคู่เทียมเขาผ่านไปก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อ่าโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดกล้องนิดนึงนะคะ โอเค คนโสดไปแล้วเรามาดูคนที่แบบว่ามีคู่แล้วตกลงปรงใจแต่งยังไม่แต่งงานนะ <laughs> ตกลงปรงใจคบกันแบบตกลงกันแล้วว่าเออคบกันเป็นแฟนนะ อาจจะบอกคนอื่นหรือไม่บอกคนอื่นก็แล้วแต่ แต่ว่าตกลงกันแล้วทั้งสองฝ่ายไม่ใช่มาแอบชงแอบชอบไม่ใช่นะ อันนี้ตกลงแล้วทั้งสองฝ่ายนะ มีคู่แล้วเรียบร้อย ช่วงนี้อ่ะบอกเลยช่วงนี้คนที่ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้ว บางคนอาจจะต้องห่างกัน หรือบางคนมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ เป็นเดือนแห่งความรักก็จริง แต่ว่าชาวราศีพิจิกที่มีแฟนแล้วตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ย เดือนนี้ความรักค่อนข้างไม่ค่อยสดใส มันจะมีความร้อนอกร้อนใจ ความอะไรก็ไม่รู้ต่อกันค่อนข้างสูง โดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือนนะนะ มันจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งค่อนข้างเยอะ เออ หรือบางคนก็มีเหตุให้ต้อง ห่างจากคนรักแยกจากคนรักไปอะไรแบบนี้ห่างกันสักพัก หรือบางคนก็มีเหตุต้องไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับคนที่รักอะไรอย่างนี้นะ หรือบางทีบางคนก็จำใจที่จะต้องแบบทิ้งคนที่ตัวที่ตัวเองรักไว้เบื้องหลังเพราะว่ามีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่าง เรื่องงานเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยอะไรอย่างนี้ เออช่วงต้นเดือนเนี่ยค่อนข้างเศร้าค่อนข้างเหงาค่อนข้างเซ็ง แต่ว่าพอกลางเดือนก็เริ่มโอเค บางคนอาจจะมีงานต้องไปดูงานแบบว่าอาจจะเพิ่งคบกันแต่ว่ากลายเป็นต้องไปดูงานต่างจังหวัดต่างประเทศกระทันหัน โดนส่งตัวไปหรือมีการแยกกันไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะไกลนิดนึง เออ มันจะค่อนข้างลำบากนิดหน่อยในช่วงแรกแต่ไปเรื่อยๆจะเริ่มปรับตัวได้แล้วอาจจะเป็นการคล้ายๆความรักที่เป็นความรักทางไกลแทน แต่มันจะกินช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่น่าจะยาว แต่ที่เป็นกังวลคือช่วงสิ้นเดือน สิ้นเดือน The Devil ขึ้นเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คุณอารมณ์แปรปรวนอ่อนไหว แล้วก็จะมีความร้อนอกร้อนใจค่อนข้างสูง เออนะ ความรักมีความร้อนมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้อนในทางที่ดีเท่าไหร่ เป็นความร้อนที่แบบ อื้อหือ มันจะมีทั้งความหึงหวง ความอิจฉาริษยา ความอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ในช่วงปลายเดือน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนที่คุณรักหรือจาก ฝ่ายอื่นๆภายนอกที่ไม่ได้หวังดีกับคู่ของคุณสักเท่าไหร่นัก อาจจะมีการใส่ไฟทำให้เกิดการหึงหวงเข้าใจผิดอะไรกันได้หรือไม่ ก็อาจจะไม่มีใครทำอย่างนั้นแต่เกิดจากตัวคุณเองหรือไม่ก็คนที่คุณรักเนี่ยเกิดหึงหวงอะไรกันขึ้นมาหรือว่าเกิดไม่มั่นใจอะไรกันขึ้นมาเลยมีความ อิจฉาริษยาหรือมีความหึงหวงมีความอะไรพวกเนี้ยเป็นไฟ ไฟกิเลสนั่นเองนะจ๊ะไฟโทสะที่มันพอกพูนพรึบขึ้นมา เปิด อืมโอเค The Empress ขึ้นไพ่แนะนำว่า ทำใจสบายๆเข้าไว้นะทำทำใจแบบ จักรพรรดินีเหมือนมีความทำใจกว้างๆทำใจสบายๆแล้วก็ร่าเริงสดใสร่มเย็นเข้าไว้มันจะช่วยได้หรือไม่ไพ่แนะนำว่าถ้าหากคุณ แยกกันแล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยนะไพ่บอกว่า ไม่ว่าจะยังไงนะถ้าหากเขาเป็นของเราเขาก็จะยังอยู่นั่นเอง เออถ้าหากแต่เชื่อเถอะจากหน้าไพ่อะส่วนใหญ่ไม่ไม่มีปัญหาหรอกจะเป็นความเข้าใจผิดมากกว่า เลยหึงหวงกันเลย เลยจะทะเลาะกันเพราะความเข้าใจผิดหรือว่ามีคนใส่ไฟยุยงกลั่นแกล้งส่งเสริมให้เอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น มากกว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามไพ่บอกว่าให้คุณสนใจแค่ ความรู้สึกของคุณดูแลความรู้สึกนึกคิดตัวเองให้ดีพยายามอย่าให้มันเป็นไฟขนาดนั้นพยายามใช้ ความเมตตาความเป็นแม่ ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนจะมีอ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะนะจะมีความเป็นแม่ในที่นี้คือมีความอ่อนโยนบางอย่างในจิตใจมีความใจกว้างมีความอบอ้อมอารีซึ่งมีอยู่ในทุก ทุกจิตทุกใจของมนุษย์ทุกคนเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยไพ่บอกว่าให้ใช้คุณสมบัติอันเนี้ยเข้ามาในช่วงเนี้ยให้เยอะๆเลย ความเมตตาความอบอ้อมอารีความเข้าอกเข้าใจ ใช้เยอะๆแล้วปัญหาชีวิตคู่ช่วงเนี้ยมันถึงจะผ่านไปได้นะอ่านี่คือไพ่บอกเลยว่าทำใจให้สว่างสว่างสดใสเข้าไว้นะจ๊ะเนี่ยดานตะวันขึ้นขนาดนี้เลยแล้วมันจะผ่านไปได้มันจะพาคุณให้ผ่านไปได้นะจ๊ะเออสำหรับคนที่มีคู่แล้วอืม โอเคต่อไปเรามาดูคนที่แบบมีครอบครัวแล้วด้วย อาจมีครอบครัวในที่นี้คืออาจจะมีลูกแล้วด้วยแบบสร้างครอบครัวแต่งงานแล้วเรียบร้อยเป็นกิจจลักษณะนะเออเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวร่วมกันละ เรามาดูกันว่าเป็นไง โอ้ กลายเป็นว่าถ้าหากคนที่สร้างครอบครัวแล้วช่วงนี้นะ อืม กลายเป็นว่าค่อนข้างที่จะเป็นเอกเทศจากกันและกันพอสมควร เหมือนมันบางทีอยู่ด้วยกันมานานๆแล้วมันก็รู้จักอะไรกันหมดแล้ว รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว รู้ลักษณะนิสัย รู้ไลฟ์สไตล์ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างกันและกันเสียเยอะแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าเริ่ม เริ่มมีความปล่อยวางอะไรบางอย่าง เริ่มสบายใจ และต่างฝ่ายต่างเริ่มแสดงตัวตนของตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างสบายกับการที่ได้เป็นของตัวเอง แต่ว่ายังอยู่ร่วมกันนะ แต่ว่ายังได้อยู่ร่วมกันอยู่นะ แต่ถ้าหากใครที่มีลูกแล้วนะ ช่วงนี้ให้ ให้ระวังนิดนึง ถ้าหากคุณมีครอบครัวแต่งงานแล้วมีลูกมีบุตรมีบริวารอย่างเงี้ย ให้ระวังเด็กๆไว้นิดนึง ช่วงนี้เหมือนเด็กๆเขาจะมีความลับอะไรบางอย่างกับพ่อกับแม่ มีลับลมคมในอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แต่ถามว่าร้ายแรงไหม ไม่ร้ายแรงเท่าไหร่ แต่เหมือนมันเหมือนกับบางทีบางคนลูกกำลังอยู่ในวัยกำลังเติบโต หรือบางคนเข้าสู่วัยรุ่น เขาจะมีความลับของตัวเขาเอง เขา เขาจะไม่ได้บอกอะไรพ่อแม่เขามากหรอก เออ นะ แต่ว่าถามว่าความรักในครอบครัวดีอยู่ไหม ยังดีอยู่ พยายามสนับสนุนและชี้แนะชี้นำนำพาเขาไปในทางที่มันถูกควรที่มันดีงามก็แล้วกัน แล้วจะไม่มีปัญหาทีหลัง แต่ถ้าที่ดูจากหน้าไพ่คือไม่มีปัญหานะ คือบริวารหรือลูกหรือบุตรก็ยังเชื่อฟังดีอยู่ ครอบครัวยังคงสบายอกสบายใจกันดีอยู่ แต่สภาพ ความรักในครอบครัวมันจะมีความคล้ายๆแบบ มีความเป็นเอกเทศ มีความเป็นแบบว่าเป็นตัวของตัวเองกันค่อนข้างสูง แต่ แต่ว่าทะเลาะกันไหม ไม่ทะเลาะกันนะ เออ แต่ต่างฝ่ายต่างคล้ายๆมีโลกส่วนตัว มีความเป็นเอกเทศพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่ได้มีความแบบว่า เอ้ย ต้องมากระจุกอยู่ด้วยกัน ต้องมาทำกิจกรรมด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องกินข้าวพร้อมกัน จะต้องไปเที่ยวด้วยกัน จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยกัน มันไม่มีอย่างนั้น มันแบบมีความต่างคนต่างอยู่พอสมควร ไปไหม ถ้าหากชวนไปไหม ถ้าหากว่างก็ไป ไม่ว่า เออ ไม่ไป ไปเถอะ อะไรไปอะไรอย่างนี้ จะสามีภรรยาหรือว่าจะเป็นลูกก็ตามนะ เออ ในครอบครัวจะมีความแบบว่า เออ ไป ไปชวนไปก็ไป ถ้าหากว่างก็ไป ไม่ว่างก็ไม่ไป ไม่ได้ซีเรียสจริงจังกับการที่จะต้องมันอยู่รวมกันขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าความสัมพันธ์ลักษณะนี้ดีไหม ดีนะ มันมีความคล้ายๆแบบ มีความให้อิสระแต่ละฝ่ายแต่ละคนในครอบครัวในบ้านน่ะ ได้ทำอะไรที่อยากทำ ได้ไป ไปที่ที่ที่อยากไป ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันจะทำให้ครอบครัวราบรื่น แต่ถามว่าถ้าหากอันไหนที่จะต้อง สำ- สำหรับคนที่มีลูกอะนะ มีครอบครัวมีลูก เออ หรือแม้กระทั่งถ้าแต่งงานยังไม่มีลูก แต่ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้นำ นำไป นำกันไปในทางที่ดีนะ แล้วมันจะดี อืม เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ค่อนข้างความรักยังถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่ามีความแบบว่าไม่ได้ว่าสวีท รักใคร่กลมเกลียวอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดนั้น มีความเอกเทศ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตนเองของแต่ละฝ่ายสูงนะจ๊ะ อันนี้คนที่แบบแต่งงานมีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้วด้วยบางคนนะ โอเคเรียบร้อยจ้า สำหรับชาวราศีพิจิกนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ไม่ได้ไม่ได้แย่ ไม่ได้มีอะไรน่าหวาดหวั่น น่าวิตกกังวลมากขนาดนั้น ทางแก้มันก็พอมีจากที่ดูหน้าไพ่แล้วอะ ก็บอกไปหมดแล้วเนาะว่าแก้ยังไง ส่วนใหญ่ต้องแก้ที่ใจตัวเองก่อนนี่แหละ ไม่ใช่แก้ที่อื่นหรอก อ่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปดวงความรักนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เลยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการเปิดไพ่ในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ อยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ โอ้ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม Horo With Sis นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ